สลามครับ สวัสดีนะครับ วันนี้พามาชมนะครับ ยูนาไคต์นะครับ ชิ้นนี้เป็นยูนาไคต์ นี่นะครับ เป็นบิดิตนะครับ ทำเป็นจี้ได้นะครับอันนี้เป็นบิดิตนะครับ มีรูตรงกลางนะครับ เป็นจี้เป็นแร่ที่มีความสวยงามมากนะครับ ยูนาไคต์นะครับเกิดขึ้นจาก กระบวนการแปรสภาพของหินแกรนิตนั่นเองนะครับ ภายใต้ความร้อนนะครับ และความดันสูงของเปลือกโลกนะครับ ที่อยู่ในเปลือกโลกนั่นเองนะครับ เมื่อแร่ธาตุของหินเฟลสปานะครับ พวกหินเฟลสปา ที่เป็นแร่ธาตุนะครับ ถูกแทนที่ด้วยเอพิโดตนะครับ หรือว่าเอพิโดตนะครับ สีเขียวเนี่ยครับคือเอพิโดตส่วนสีชมพูนี่ก็คือผสมกับพวกแร่เฟลสปานั่นเองนะครับ ที่เป็นด้านข้างนี้ก็คือเฟลสปานะครับ พวกนี้นะมีอายุ หลาย หลายล้านปี หลายพันล้านปีนะครับ ไม่ใช่อยู่ๆมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ต้องผ่านกาลและเวลานะครับ วันและเวลา ผมให้ดูเนื้อนะครับ มีความสวยงามมาก นี่ มันมีอายุยาวนานนะครับ ไอ้เส้นนี้ไม่ใช่รอยนะครับ ไม่ใช่รอยแตกนะครับ สะกิดไม่ติดนะครับ นี่ เป็นรอยเส้นเนื้อของเขานะครับ ดูสิครับ มีความสวยงาม มีเสน่ห์เฉพาะตัวมาก นี่นะครับ ตรงนั้นเป็นรอยเครื่องมือนะครับ ใช้การกลึงนะครับ ทำขึ้นนะครับด้วยมือนั่นเอง ยังมีรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่ดูเนื้อมันนะครับ ความสวยของยูนาไคนะครับ ไม่มีทิฏฐิจริงๆนะครับ ธรรมชาติรังสรรค์นะครับ เนี่ยครับ ความสามารถ ของพระผู้เป็นเจ้านะครับ คุณคิดดูว่าอยู่ๆมันจะเป็นแบบนี้โดยบังเอิญนะครับ ที่มันจะสร้างอะไรสวยๆอย่างนี้นะครับ ต้องมีผู้ออกแบบนั่นเองครับ ความว่างเปล่าไม่สามารถสร้างสิ่งที่มีชีวิตได้นะครับ หรือว่าไม่สามารถสิ่งที่ไม่สร้างสิ่งที่ไม่มีชีวิตก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ความว่างเปล่านะครับ ไม่สามารถสร้างอะไรได้นะครับ ดูสิครับความสวยงาม เป็นไปได้ครับที่จะบังเอิญ นี่นะครับ ดูเนื้อสิครับ ตรงสีชมพูนี่ สุดยอดเลยนะครับเนื้อ อยู่ในไข่นะครับ ดูครับพอองค์รวมพอดูองค์รวมนี่โคตรสวยเลย ดูสิครับเนื้อหาเจมเลยนะ เอาไปร้อยข้อมือก็ได้นะ เอาไปร้อยไอ้พวก จี้นะครับ สวยงามมากนะครับ เป็นหนึ่งในแร่ที่สวยงาม วิจิตรนะครับ ค่อนข้างใหญ่นะครับเหรียญนี้ใหญ่กว่าเหรียญ10นะครับ ใหญ่กว่าเหรียญ10จะเทียบให้ดูไม่รู้เหรียญ10ยังอยู่ไหมนะครับ ใหญ่กว่าเหรียญ10นะครับ สวยงามมาก สวัสดีครับ